เจ้ามันดีแก้มน้องเขาเอิดแก้มปีลีแก้มน้องเขาเอิดแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำแก้มแบบนี้แก้มหมานเงินหมานคำ
ล้มพอ ผ่อนลมพอ ไอ้หมูจ่องล้มได้ได้หมูล้มหมูล้มตอนนี้ก็กำลังวิจัยครับวิจัยตู้คอลัมน์ตัวใหม่ของเราบลูทูธตัวใหม่ของเราครับผมไปละ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับบลูทูธตัวใหม่ล่าสุดครับกำลังแนะนำตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่เรากำลังทดสอบเสียงให้สมบูรณ์ครับก่อนที่เราจะทำขายครับผมตอนนี้ตู้เพิ่งทำเสร็จตอนแรกครับตอนนี้เรากำลังคำนวณดูว่าลมพอไหมอะไรพอไหมตอนนี้มีปัญหาคือ port ลมไม่พอครับเราต้องเพิ่ม port ลมอีกครับผมตอนนี้ก็เริ่มโอเคแล้วครับเสียงครับเพิ่ม port ลมมาสองรูก็ยังไม่พอครับละตัวใหม่จะเพิ่ม port ลมใหญ่กว่าเก่าครับผมเพื่อให้รูปเสียงก็ดีมากขึ้นครับผม ลำโพงรถยนต์ยากตรงนี้ครับคือต้องทำ port ลมให้สมดุลกันมากที่สุดครับผมอันนี้ก็จะเป็น power ตัวใหญ่นะครับผม power ตัวใหญ่นี่ครับผม นี่ครับจะเป็น power ตัวใหญ่ตัวนี้ก็สามารถแยก echo ได้เลยนะครับผมจะไม่เหมือนตัวรุ่นเล็ก รุ่นนี้แยก echo มันได้นะครับผม ครับนี่ตัวนี้แยก echo ได้ครับแยก echo ได้ไมค์ร้องร้องได้แยกต่างหากเสียบไมค์ได้สองตัวเลยนะครับตัวนี้ก็เสียบไมค์ได้สองตัวเลยในตัวตัวมันก็สามารถบลูทูธได้ครับผม อี คิว แยกครับผมนี่เป็น volume ตัวใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับผม power ตัวนี้เป็น power ตัวใหญ่ครับผม
คนน้องคนนี้ มาหา
งานเราก็เป็นไม้อัดแท้ทั้งหมดนะครับ จะไม่มีไม้เป็นไม้อัดกระดาษครับแบบ particle เราไม่ทำครับเราใช้ไม้อัดแท้ทุกอย่างไม้อัดแท้ ไม้อัดแท้ทุกอย่างครับผม <laughs> อันนี้ย้ำครับเป็นตัวไตเติ้ลครับผมราคาขายอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับผมชุดนี้ครับผม นี่ดอก sub สิบนิ้วนะครับนี่ครับดอก sub สิบนิ้ว วอยวอยคู่ครับวอยคู่ครับผมนี่ครับวอยคู่ นี่วอยคู่ครับตัวนี้ตู้ต้นแบบเรากำลังทดสอบ
เรา
วาย
อยู่อีก
สายกลางก็เป็น หกจุดห้า นิ้วครับผมนี่ครับ หกจุดห้า นิ้วนี่ครับ
ร้อยปีพันปี
เป็นดอกลำโพงรถยนต์ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็นี่ก็เป็นเสียงแหลมของเราครับเสียงแหลมนี่ครับ นี่เราทดสอบแล้วก็ถือว่าเสียง ดีขึ้นในระดับหนึ่งครับผม พวกนี้ก็ไล่พอลมก็น่าจะจบแล้วชุดนี้ไม่น่ามีปัญหาพร้อมขายแน่นอนครับผมอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์เตรียมสั่งจองไว้เลยครับผม ชุดนี้ถือว่าคุ้มครับคุ้มมาก กับลูกเบสที่หนักแน่นมีพลังครับผม ใครชอบเบสหนักๆครับ ชุดนี้เลยครับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
คนน้องคนนี้ มาหา
ตู้ก็มีหูจับให้ครับมีหูจับให้ครับนี่มีหูจับให้ครับ
คอยกลับมา
หน้าตู้ก็เป็นตะแกรงนะครับผมจะออกสไตล์งานเพมากขึ้นครับผมตะแกรงแล้วก็ทำเป็นสองรุ่นอาจจะมีตะแกรงปั๊มด้วยตะแกรงธรรมดาด้วยครับผมจะเป็นสองรุ่นครับโทรศัพท์มาให้แล้วครับผม ครับตัวนี้ก็พิเศษก็คือมีไมค์ด้วยในตัวครับแล้วก็สามารถ เร่ง Echo ได้ลด Echo ได้ครับผมทดสอบเช็ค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 นะครับสามารถแยก Echo ได้ด้วยครับทดสอบทดสอบนี้ครับนี่ข้อดีของชุดนี้ครับผม ทดสอบเช็ค ชุดนี้จะเป็นชุด สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับชุดนี้ครับผมก็สามารถต่อไฟรถยนต์ได้ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์เข้าได้เลยครับผมแต่ไม่มีแบตเตอรี่ครับชุดนี้ครับผมเพราะว่าถ้ามีแบตเตอรี่ต้นทุนก็จะสูงขึ้นมากครับทำให้เราทำขายไม่ได้ครับแต่ power ตัวนี้ก็เป็นตัวใหญ่ครับผม power ตัวใหญ่ครับเป็นตัวใหญ่ล่าสุดขึ้นมาครับ จะพิเศษกับชุด power ตัวเล็กก็คือสามารถแยก Echo ได้ครับตัวเล็กนี่ไม่สามารถแยก Echo ได้นะครับผมอันนี้ราคาขายที่ สี่ร้อย บาทนะครับตัวนี้ครับผม สี่ร้อย บาท ตัวหลังนี้ราคาขายที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมตรวจสอบราคา Lazada เลยทีนี้ขายถูกกว่าครับครับก็รอติดตามครับตอนเสร็จสมบูรณ์ครับตอนนี้เป็นตัวต้นแบบครับผมตัวต่อไปเราวางแผนไว้ก็คือเราต้องกั้นห้องครับกั้นห้องออกสองข้าง ให้ดอกเบสทำงานเฉพาะห้องเบสอย่างเดียวครับผมแล้วก็เพิ่ม port ลมตรงนี้ครับให้เบสทำงานได้ดีที่สุดครับผมนี่ตัวนี้เป็นตัว demo ตัวตัวอย่างตัวแรกครับผมนี่แหละก่อนที่จะทำขายได้ต้องมีการทดสอบทดสอบทุกอย่างอย่างคลิปนี้เราเริ่มต้นในการทดสอบดอกทดสอบตู้เจาะให้เห็นเลยว่าทำไมถึงจะออกในแต่ละตู้ครับผมไม่ใช่ง่ายๆครับงานแต่ละงานกว่าจะออกได้แต่ละชิ้นเนี่ยครับนี่ตู้บลูทูธตัวอีกหนึ่งรุ่นครับอันนี้ตัวละ พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทดูครับงานกว่าจะออกได้แต่ละชิ้น ทั้งขัดทั้งโป๊ะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างครับผมกว่าจะได้ตังค์แต่ละบาทไม่ใช่เรื่องธรรมดาครับผมเอาละครับผมก็ฝากไว้ครับชุดนี้ครับอีกหนึ่งอาทิตย์ครับเจอกันครับชุดนี้ครับผมมันแน่นอนสนใจก็ inbox สั่งจองไว้ได้เลยครับผมครับขอบคุณครับผม
ว่าโอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิยางไปใส่เดินดงพงใดหนีไปคนโลกาโอ้ยหนอมอมพนางเจ้าสิยางไปใส่อายอยากตามไปเป็นผู้สอน